สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนของความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกของ ข้าราชการกทมนะครับ ซึ่งจะเปิดรับสมัครออนไลน์ระหว่างวันที่ 5 ถึง 20 ตุลานี้ ย้ำอีกครั้งนะครับ ปกติข้าราชการ ของกทมนะครับ ก็จะสอบภาคกภาคส่วนตอนเช้านะครับ ภาคขอตอนบ่ายนะครับ ภาคขอก็คือความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะครับ แล้วส่วนของภาคกเนี่ย ก็ รอบไหนรอบนั้นนะครับ คราวนี้ส่วนของปีนี้เขาปรับเปลี่ยนนะครับ ให้สามารถที่จะ สอบผ่านแล้วก็เก็บไว้ได้นะครับ ไว้สอบภาคขอและก็คือภาคคอก็คือความสามารถ การสอบสัมภาษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะครับ ใครที่สนใจที่จะเป็นข้าราชการสังกัดกทม ปีนี้ได้ข่าวว่าจะได้โบนัสหรือว่าเงินรางวัลประจำปีสูงสุดถึง 2 เดือนนะครับ ท่านสนใจมาดูกันไปเลย ข้อสอบออกอะไรบ้างนะครับ ใครที่เคยสอบกพ.ภาคกแล้วจะเห็นว่ารูปแบบเขาปรับ เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มี 3 ส่วนเหมือนกัน ก็คือส่วนแรกความสามารถในการ คิดวิเคราะห์นะครับ อยู่ที่ 100 คะแนน อันนี้ต้องผ่าน 60% ส่วนที่ 2 ก็คือภาษาอังกฤษ 50 คะแนนนะครับ ต้องผ่าน 50% แล้วส่วนที่ 3 ความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี 50 คะแนน ผ่าน 60% ในส่วนของจำนวนข้อหรือว่ารายละเอียดปลีกย่อย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ พอดีไม่ได้ลงสนามของกทม หรือว่าอาจจะต้องไปหาโอกาสแอบดูบ้างนะครับ ในส่วนของข้าราชการกทม คราวนี้มาดูตาม <coughs> ประกาศนะครับ ที่เขาเขียนไว้ความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์นะครับ ครอบคลุมประเด็นตรงไหนนะครับ อย่างแรกก็คือการวิเคราะห์เชิงภาษานะครับ อันนี้ก็คือการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารก็แน่นอนออกภาษาไทย แต่ว่าจะออกมากน้อยขนาดไหนนะครับ ทักษะการจับใจความอาจจะบทความสั้นบทความยาว การสรุปการตีความในส่วนของถ้าเปรียบเทียบกับส่วนของกพ.ภาคกเนี่ยครั้งก่อนเคยเรียกว่าตรรกศาสตร์นะครับ และตอนนี้ตรรกศาสตร์นี่ก็คือตัดออกไปแล้ว อาจจะว่ามีการคิดนอกกรอบว่าตีความหลากหลายแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ข้อความหรือสถานการณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ตีความจากข้อความหรือสถานการณ์ต่างๆ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของภาษาไทยทั้งหมดนะครับ แล้วส่วนที่2นะครับ เป็นความคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรม นะครับวันนี้ก็คือการคิดหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงข้อความกับรูปภาพนะครับ ซึ่งกพภาคกไม่ได้ออกนะครับ แล้วก็การหาข้อสรุปจาก ข้อความนะครับ สัญลักษณ์นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเงื่อนไขสัญลักษณ์หรือเปล่านะครับ รูปภาพสถานการณ์แบบจำลองต่างๆ อุปมาอุปไมยจะออกในส่วนนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะต้องลองดูว่าปีนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วในส่วนของการคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณ ซึ่งจะ ออกลักษณะความเข้าใจความคิดรวบยอดแก้ไขปัญหาคณิตศาสตร์เบื้องต้นคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับ วิเคราะห์เปรียบเทียบเชิงปริมาณอาจจะออกตารางนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตีความจากตรงนี้นะครับ มันมีบางอย่างที่คล้ายกันนะ บางอย่างที่ไม่ชัดเจนนะครับ ดูเหมือนออกคณิตศาสตร์ทั่วไปออกตารางออกภาษาไทย นะครับ อาจจะมีภาพเชื่อมโยงรูปภาพด้วยอะไรประมาณนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าสไตล์กทมเป็นไง ส่วนภาษาอังกฤษก็อาจจะเหมือนกันนะครับ ก็คือประกอบด้วยทักษะในการสื่อสาร อันนี้ก็คือส่วนของ conversation นะครับ น่าจะเหมือนกับส่วนของกพภาคกนะครับ การใช้ศัพท์ vocabulary นะครับ ก็เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนของสำนวน สำนวนศัพท์น่าจะเป็นลักษณะอย่างเดียวกัน โครงสร้างประโยคที่เหมาะสม grammar นะครับ แล้วก็ ทักษะการอ่าน reading นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะมีอยู่ 4 ส่วน ครบ 4 ส่วนหรือเปล่า อีกส่วนเป็นไง แล้ว reading ก็มี 2 part นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ครบคล้ายๆกับส่วนของกพภาคกเลยนะครับ ส่วนความรู้และ ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจำเพาะเจาะจงกับข้าราชการของกทมหรือเปล่า เพราะข้าราชการกทมเนี่ยเป็น องค์การปกครองแบบพิเศษใช่เปล่านะครับ ก็มีส่วนของกทมและพัทยานะครับ แต่ว่าการเป็นข้าราชการที่ดีพื้นฐานการเป็นข้าราชการก็เหมือนกันนะครับ ระเบียบราชการแผ่นดินก็อาจจะคล้ายๆกันหลักการบริหารวิธีการปฏิบัตินะครับ แล้วก็ส่วนของเจตคติและจริยธรรมสำหรับข้าราชการนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่นะครับอยากจะเป็น ข้าราชการสังกัดกทม ซึ่ง อย่างที่ข่าวออกไปนะครับ มีส่วนของโบนัสหรือว่าเงินรางวัลประจำปีสูงสุด 2 เดือน แต่ว่าค่าใช้จ่ายในกทมก็อาจจะสูงนะครับ แต่บางคนที่ว่าเป็นคนกทมอยู่แล้วก็อาจจะ อยากจะช่วยกันพัฒนากทมนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะครับ อันนี้คือส่วนของ อ๋อมีอีกสไลด์หนึ่งนะครับก็คือว่า เมื่อคุณสอบผ่านนะครับคุณก็สามารถที่จะนำผลการสอบนะครับไปสามารถใช้ได้ตลอดไปนะครับเว้นแต่ว่าส่วนของกรรมการเขากำหนดเป็นอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็รูปแบบก็กำหนดคล้ายๆกับส่วนของกพ.ภาคกนะครับแต่ว่าอันนี้ใช้สำหรับส่วนของการเป็นข้าราชการ กรุงเทพมหานคร สามัญเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้ข้ามกันได้นะครับครั้งก่อนเคยมีข่าวเหมือนกันว่าจะมีการใช้ข้ามบ้างระหว่างตรงนี้บ้างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้างอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้ณตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าผ่านในระดับวุฒิการศึกษาที่สูงกว่าสามารถนำไปใช้ในวุฒิการศึกษาที่ต่ำกว่าได้อันนี้ก็เห็นก็เหมือนกันนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับเพราะหลายคนก็อาจจะเป็น อยากเป็นข้าราชการแล้วเดี๋ยวนี้รูปแบบที่เปลี่ยนไปก็คือนะครับคุณเตรียมตัวสอบภาคกให้ผ่านไปได้เลย นะครับเพื่อที่จะ ไม่ต้องกังวลนะครับจะได้ไปเตรียมตัวในความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งภาคขอต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ